มื่อน,นี้มาพบกับข้าพระเจ้ามุกสวรรค์พรมเพวง,งามมาจากมหาวิทยาลัยสวรรค์ในเขตพระวิชาสื่อสารมวลชนของ M อ2มข้าพระเจ้าจะมาสัมภาษณ์รุ่นเอ๋อคนหนึ่งที่ประกอบอาชีพอิสระซึ่งเพิ่นจะเป็นภายนั่นและอาชีพของเพิ่นจะเป็นอาชีพอย่างนั้นเอเซอร์สมหาฟังกันได้แล่ตอนนี้เพิ่นก็ได้อยู่กับพาเป็นทีมคอยแล้วสบายดีอ,อ,ย,นอยน่ในทีเาามเรดาร์อยงเอ,งอ็อ่ะอันก่อนอื่นเลยน้องอยากจะถามว่าเรื่องประกอบอาชีพเนี่ย อสิคมเราการประกอบอาิคมนี่ยโดนเ่าบอกประมาณสามปีได้เนี่ยเฮียนจบอยากมาจูงได้มาประกอบอาิีมได้เรียนจบบันฑิตอ้าวเลยเฮียนจบบัณฑิตแต่ว่าเลยไปเอาความโหมาจะใ้มาต้มหลัไปเบิร์นย่องเลยไปเบิร์น จกาต้มเหล่าด้วเป็นอะไรนะปกติด้วบันาหลังจากเหตุอาชีพนี้ได้ื้อยมงิเป็นอะไรรู้สึกว่าทำาไรไมันก็นได้โดยเหล่ามีปริมาณจากดีกีแหละคนอายุสมัมเดยสามารถทำประธานเหล่าเหล่ารประมาณีสแตะนะฮะีอยายุแตดีจิได้ด้หลังจาก ต้มเหล่าแล้วคีเหล่าสามารถนำไปเหั่นได้ต่อสามารถเอาไปเกลือเพืูอเป็นแก้ใจได้หลัลกๆก็กอาจจะเป็นหมูเนาะ